อันเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ นี่ กับข้าวหลายหลาย แซ่บๆ ได้ 3 นาทีย้อนเด้พี่น้องจ๋า แซ่บๆ หาผู้นั่งกินนำ อ้าว คือว่ามานั่งกินนำกันแม่เนาะ
เสร็จแล้วนะ โอ้ มาช้าไป คนนึงกินเสร็จแล้วจะกินน้ำก่อน
โอ้ พุ่น เพิ่นนั่งพอวออยู่พุ่นไหม มานั่งกินนำกันนี่ไหม มากินกับข้าวแซ่บๆ นำกันนี่ กับข้าวอย่างหลาย แซ่บบ่ แซ่บบ่
แซ่บ แซ่บ
แซ่บพุ่นน่ะ
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งแซ่บๆ เด้อพี่น้อง มานั่งกินนำกันเด้อครับ เอา นั่งกินไป เอ้ย
ร้านก๋วยเตี๋ยวแม่อันเป็นไข้โควิด ติดโควิดแม่ร้านก๋วยเตี๋ยวไป ก็เลยอันหยุดหมู่บ้านบ่ได้เอาแคบหมู มื้อนี้ก็ว่าไปสิบ่เอา โทรมาว่าเอาหายอยู่บ่
โควิดอย่างนั้นเนี่ย
โควิดว่ายังแดดร้อนขนาดนี้โควิดยังมีติดอยู่เนาะ
ไม่ใช่โควิด มันเป็นไข้หวัดใหญ่ธรรมดาเนี่ย
แม่ก็เป็นเลย แม่ก็เป็นแห้ง แม่ก็ไอ
แต่พอตรวจไปแล้วมันขึ้น 2 ขีดว่าเป็นโควิด
เออ มันบอกว่าเป็นโควิดแต่
เป็นไข้หวัดใหญ่ธรรมดานั่นแหละ แต่ว่าตรงนี้อากาศมันร้อน คนเฒ่าคนแก่เขาเป็นแล้วเขาเสียชีวิตนะ เพราะว่า
แล้วมะม่วงมาที่ไหน
น่ะก็หัวถ้าไม่ได้เก็บมะม่วงมาจะได้ปลามา
ได้ ถ้าไม่ได้มะม่วงก็จะได้แค่ปลามา
จะสิไปเอาที่ยายดวนก็ไปยายดวนเนี่ยนะ
ไอ้นี่ผมออกมาจากงาน ผมก็แวะไปหาแล้วผมก็ออกมาเลยนะ ผมไม่ได้ไปเอามาก่อนนะ ผมเอามา ผมเป็นคนเก็บเมื่อเช้าเลย
โอ้ นี่นะ
เออ ผมเก็บเมื่อเช้าก็ออกมาเลย
มะม่วงซ่านี่ต้นนี้ มะม่วงหัวซ่า
หลานเพิ่นมาแต่สุรินทร์เด้นี่
แล้วก็ต้องเทออก เพราะว่า
เอาของมาให้
ถ้ามันอยู่ในถุงมันยิ่งจะสุกไว
เพิ่นเอามะม่วงมาให้ เดี๋ยวไปเบิ่งมะม่วงก่อน
อยู่ท้ายกระบะมันร้อนเลย
ใส่บักม่วง
ลูกกระเพื่อมมันก็สุกแล้วอะ
โอ้ บักม่วง เขาเอิ้นมะม่วงอีหยังนี่ มะม่วงอีหยังพี่น้องจ๋า สุกแล้ว เอามาแต่บ้านเฮาเด้นี่
เพิ่นอยู่ผู้เดียว เพิ่นแม่เพิ่นก็รอไปหมดเลย
ไหน
แต่ว่าน้าวันไอ้หน้าไหนหน้าเพิ่นสมขาวสมใสขึ้นเด้
เพิ่นเข้าศีลนะป้า
หน้า
ทาครีมทาหยังเด้อ
หน้าเพิ่นขาว เพิ่นสมใสขึ้นไหม
ซุมื้อแล้วเราก็จำ เราฟังสมาธิยังจำศีลได้บุญน่ะนะ คนเฮ็ดบุญจะเป็นจั่งซั้นล่ะจ้ะ
คือไม่งาใส่น่ะ
เออ
ไม่งาใส่กับหน้าใสอะ
หน้ามันสิขึ้นใสเด้อ อันแม่เจ้าเห็นบ่ล่ะ แม่เจ้าเราก็จำศีลแล้วก็ใส่เด้อของแม่ เราแม่ฝ่ายนะ เราก็ปฏิบัติ เราก็ได้ของเราอยู่ในหน้า เราก็ทั่ว เราบ่ได้เฮ็ดบุญ เฮาบ่ได้บวชได้หยังก็ซ่าง แต่ว่าเฮาไปเฮ็ดบุญเข้าวัดเข้าวา มันก็สิเป็นจั่งซั้นล่ะ หน้าลาวใสกว่าเฮาอีกแม่ฝ้าย
หน้าไหน เอามาวันนี้หน้าเพิ่นสูงๆ แบบใสๆ
ส่ำนี้เด้อพี่น้อง
เพิ่นสบายใจนำ เพิ่นมีนาเฮ็ด เพิ่นอยู่กับเพิ่นได้นาหม่องนึงแล้ว เพิ่นเลยสบายใจ เพิ่นได้นา พ่อแม่อยู่บ่
ขอบคุณหลายๆ กับการรับชมเด้อจ้า
แม่เพิ่น
ส่ำนี้แหละจ้า
แล้วเพิ่นได้นา